รอยแตกลายเกิดจากการยืดของผิวคอลลาเจนหรืออิลาสติน ผิวบริเวณนั้นเนี่ยเสียไป การเลเซอร์อาจจะเห็นผลได้ไม่ค่อยดีนัก สวัสดีค่ะ หมอโดนัทนะคะ แพทย์หญิงพจนันท์จอมเกาะค่ะ ศัลยแพทย์ตกแต่งประจำโรงพยาบาลดิอาร์ตค่ะ รอยแตกลายเป็นรอยแผลเป็นชนิดหนึ่ง เกิดจากการยืดของผิวที่ค่อนข้างเร็วทำให้พวกคอลลาเจนหรืออิลาสติน ผิวบริเวณนั้นเนี่ยเสียไป ซึ่งจะสามารถพบได้ในบริเวณที่มีไขมันสะสมเยอะๆ เช่น หน้าท้อง ต้นขา หน้าอกค่ะ ซึ่งในคุณแม่หลังคลอดนะคะ ก็จะพบในเรื่องของรอยแตกลายที่หน้าท้องได้กันเป็นส่วนใหญ่แนะนำให้เป็นการป้องกันนะคะ อาจจะมีการใช้โลชั่นให้มีความชุ่มชื้น ป้องกันการเกิดรอยแตกลาย ส่วนการรักษาการเลเซอร์อาจจะเห็นผลได้ไม่ค่อยดีนะ การรักษาในเรื่องตัดหนังหน้าท้องเนี่ยช่วยให้รอยแตกเนี่ยหายไปได้ค่อนข้างเยอะค่ะ รอยแตกที่อยู่เหนือสะดือส่วนใหญ่อาจจะยังมีหลงเหลืออยู่ ซึ่งการตัดหนังหน้าท้องทำให้รอยแตกที่อยู่เหนือสะดือเนี่ยเลื่อนลงมาบริเวณใกล้แผลด้านล่าง หรือว่าอยู่ใต้ต่อสะดือใหม่ แล้วก็อาจทำให้รอยแตกลายที่เห็นชัดๆ เห็นได้จางลงเนื่องจากในการตัดหนังหน้าท้องต้องมีการยืดบริเวณผิวหนังหน้าท้องอีกทีหนึ่งด้วยค่ะ ถ้าใครมีคำถามหรืออยากปรึกษาปัญหาเกี่ยวกับหนังหน้าท้องก็สามารถมาได้ที่ The Art Hospital ค่ะ